สวัสดีครับ พวกผมนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา กลุ่ม 63 CVE 1 จะมาทำการทดลองหาค่าความเป็นกรดด่างของแหล่งน้ำบริเวณคลองในมหาวิทยาลัยครับผม ขั้นตอนแรกนำขวดน้ำไปเก็บตัวอย่างน้ำบริเวณในคลอง จากนั้นนำน้ำที่เก็บได้มาเขย่าเพื่อให้เกิดฟองอากาศ จากนั้นนำน้ำที่ได้ไปต้มทิ้งไว้ 7 นาที เพื่อสังเกตความเปลี่ยนแปลง และนำกรอกใส่ขวดเหมือนเดิม และทิ้งไว้เป็นเวลา 2 วัน แล้วมาติดตามผลกันครับ จะสังเกตได้ว่าน้ำที่เก็บมานั้นจะมีตะกอนเล็กน้อยและค่อนข้างใส แต่ในการต้มนั้นอาจจะดับกลิ่นของน้ำในคลองได้ครับ ผมขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ